ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูหมายต่อไปนะ พอดีขี่มาเจอหมายแบบว่า เป็นทุ่งนาครับ ทุ่งนาที่เขาหว่านข้าวแล้วอะ แล้วนี่น้ำมันขึ้น น้ำมันขึ้นไม่เยอะหรอกครับ น้ำขึ้นประมาณนี่เห็นพื้น นี่ครับ เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยคิดว่ามันน่าจะมีปลามาแบบปลาช่อนมาเข้ามาอยู่อะไรเงี้ย ที่จะตีที่หลักๆที่ว่าจะตีนะอย่างเงี้ยนะ อย่าไปเดินลุยนาเขานะนาเขาหว่านข้าวแล้วนะแต่ว่าน้ำมันขึ้นเฉยๆถ้าตีริมๆอย่างเงี้ยเขาไม่ด่าหรอกครับ เขาไม่ว่าหรอกจะตีอย่างเนี้ยผมจะตีอย่างแบบมุมเนี้ย มุมหญ้าอย่างเงี้ยมุมนั้นมีพวก เศษ อะไรนะเศษหญ้าตายๆครับ อยู่อะไรเงี้ยเนี่ยปลาน่าจะอยู่นะน่าจะมีปลาอยู่นะ เดี๋ยวลองเดินเลาะตีไปเรื่อยๆครับ ลองดู เผื่อจะมีตัวครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยข้างๆริมๆตลิ่งอย่างเงี้ย เนี่ยลองตีล้อๆดูหมายงี้ส่วนใหญ่ถ้าน้าตกปลาก็จะเลยกันหมดนะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีตัว ผมไม่รู้หรอกว่ามันมีตัวหรือเปล่าต้องลองตีดูครับ โอเค รับชมกันเลย น่ามีตัวนะลองดูครับ หมายนี้สวยนะลองดู มีตัวไหม อุ้ยมีปลาช่อนป๊อก <laughs> ปลาช่อนป๊อกกัดครับเมื่อกี้ หมายแรกเขาเลย ไม่เอาสิอยากได้ตัวใหญ่ๆน่ะ นั่นป๊อกกัดดีจังเลยอ่ะ ไม่มีตัวใหญ่อยู่แล้ว โอ้ <laughs> วัดแม่งเลย ไอ้ป๊อกครับกัด ไม่อยู่หรอกวัดเล่นๆไปงั้นอ่ะเผื่อจะโดน มันเป็นนาที่เขาหว่านข้าวแล้วนะไม่ใช่นาที่เขาเกี่ยวนะ เขาปล่อยน้ำท่วมนาเลยเนี่ย ลอยน้ำก็ไม่ทันหรอ เฮ้ยมีตัวนี่มันขึ้นบนโลกแล้วครับ มีตัว ขึ้นบนโลกเลย จะกัดไหม ไม่กัดเลย ไม่กัดเลย โดนแล้วครับอุ้ยโดนแล้ว มีตัวจริงด้วย กับสิงห์คะนองนาครับ กับปลานา นาที่เขาหว่านข้าวแล้วนะแล้วน้ำมันท่วมอ่ะ ตีแล้วจากตรงนู้นมาไม่มีตัวเจอตรงนี้ ครับอุ้ยท้องป่องเลยกินอะไรมาวะ นี่ครับปลาช่อนครับ กัดตุ้มเลยนี่ครับ กับเหยื่อยาง สิงห์คะนองนาวัที่วัตเทอร์นะครับนี่ครับเต็มปากเลยครับตัวนี้ ไอ้ยา โอเคครับ ถ่ายรูปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมติดตามนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.